สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแชร์วิธีการพันผ้าพันหูกระเป๋าแบบที่สามนะคะ ก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยววิธีการทำทำแบบไหนนะคะ ก็ตามมาดูกันค่ะ วิธีการพันผ้าหูกระเป๋าขั้นแรกนะคะ เราก็จะแบ่งผ้าให้ได้ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ เนี่ยแบ่งครึ่งผ้าเสร็จแล้วก็ดึง แล้วก็จับชายด้านหนึ่งนะคะ พัน ดึงแน่นๆนะคะ พันไป พอพันมาถึงชายมันแล้วนะคะ ดึงให้ตึงๆแล้วก็เราก็ใช้นิ้วชี้นะคะ กันไว้แบบนี้ กันผ้าไว้นะคะ แล้วก็เอาชายมันนะคะ ใส่มาที่ร่องตรงกลางนะคะ แล้วเราก็จะเหลือตรงเนี้ยนะคะ เราก็จะเหลือร่องไว้ข้างหลังเนี่ยนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะเอาชายมันเนี่ยแทงกลับลงไปนะคะ แล้วก็ดึงชายผ้าลงมานะคะ แทงกลับลงไปแล้วก็ดึงชายผ้าลงมานะคะ ตรงนี้ เราก็ดึง ดึงชายผ้าตรงที่เป็นรูเมื่อกี้นะ ดึงมาให้ให้มันเป็นโบนะคะ ดึง ดึงจัดมาให้เป็นโบนะคะ แล้วก็จัดระเบียบรูปร่างของมัน แต่ว่าตรงนี้ยังไม่ต้องดึงแน่นมากนะคะ ให้สามารถที่จะตกแต่งรูปร่างมันได้ แล้วก็ชายตรงนี้นะคะ ชายตรงนี้เมื่อกี้เนี่ยที่เราที่เราดึงลงมาเนี่ย เราก็จะเอาไปพันพันขึ้นมา เห็นไหมตรงนี้มันจะเริ่มเป็นโบแล้ว เราก็เอาชายตรงนี้เสียบลงไปที่กากบาทตรงนี้นะคะ เสียบย้อนกลับลงไปนะ แล้วก็ดึงลงมานะคะ นี่มันก็จะเป็นโบละ ทีนี้เราก็ค่อยๆจัดใช้ ใช้จัดแบบค่อยๆดึงไปนะคะ จัดไปเรื่อยๆ จนมันเป็นสภาพแบบนี้ เราก็จะเหลือชายนิดนึงนะคะ แล้วก็เนี่ยเราก็ดึงให้ตึง เท่านี้มันก็จะเป็นโบนะคะ น่ารักเก๋ๆแบบนี้นะคะ อ่า ตรงนี้เราก็สามารถที่จะจัดจัดระเบียบได้ ชายนี่ก็ถ้าใครไม่ชอบให้มันเหลือก็ก็พันไปอีกรอบนึงก็ได้ มันก็จะเป็นแต่โบ เป็นโบเฉยๆ แต่ว่าตรงเนี้ยเราจะทิ้งชายไว้นิดนึงก็ได้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือเสร็จไปข้างหนึ่ง เราก็จัดให้มันสวยงามนะคะ นี่แบบนี้ อ่า ต่อมาอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็พันเหมือนกันเลย อันนี้ชายอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งที่เหลือเราก็พันมา ก็วิธีเดียวกัน วิธีการเดียวกันก็คือใช้นิ้วชี้กันนะคะ แล้วก็ใช้ชายสอดมาด้านที่เป็นช่องอยู่นะคะ แล้วก็ เหลือ เหลือช่องที่ด้านหลังนิดนึงนะคะ สำหรับที่จะสอดย้อน ย้อน ย้อนชายมันกลับคืนไป นี่นะคะ ก็สอด สอดชายเนี่ยนะคะ ไปที่ช่องด้านหลัง อ่า แล้วก็ชายที่เราดึงมาเมื่อกี้นี้นะคะ ก็เอาสอดกลับคืนไปที่กากบาทเนี่ยนะคะ ตรงกากบาทตรงนี้เราก็สอดกลับคืนเข้าไปนะคะ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเห็นเป็น เริ่มเป็นโบแล้ว แต่ว่าเราก็ต้องมาจัด อ่ะ ตรงนี้เราก็จะได้โบอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะคะ นี่แบบนี้เราก็ค่อยๆจัดดึง ค่อยๆจัด ค่อยๆดึงให้มันให้มันเสมอกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเหลือชายนิดนึง เหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อ่า เท่านี้ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋า เก๋ๆนะคะ เป็นโบน่ารักน่ารักก็จะทำให้ให้กระเป๋าเราดูดีขึ้นมา ค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็จะได้กระเป๋าน่ารักน่ารักเก๋ๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราพันผ้าหูกระเป๋าก็จะดูกระเป๋ามันน่ารักขึ้นมานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ